สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเก็บบักเมา เก็บบักเมาสุกเต็มต้นนะครับ เพื่อสิเอาไป สู่พี่น้องกิน คือสิกินบ่หมดดอก กินบ่หมดแล้วก็สิเฮ็ดลองเฮ็ดไวน์เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ศึกษาการทำไวน์จากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งตลาด ใกล้บ้านนี่แหละครับ เก็บไปเรื่อยๆ หลายนะครับ ดกเต็มต้นเลย ข้างเทิง เก็บแล้วก็สิตัดแต่ง ตัดแต่งให้สวยงาม อันนี้ข้างล่างมันเป็นหน่อยๆนะครับ โอ้ข้างเทิง ต้องได้ใส่บันไดมา บันไดมาเก็บ สำหรับเช้านี้คือสิเอาสักพิซซ่าก่อนเมื่อยละ เริ่มเมื่อยแล้วครับ หิวข้าวแล้ว โอ้นกขอดก็มากินอยู่น้ำข้นบาดนี่ มาย่านคนเลยนกขอด นกขอดก็มากินบัก ว่าบัก เมาสุกคือกัน มาเลย ดกดี จับหักขึ้น จับดีๆหักขึ้น เก็บง่ายๆวิธีเก็บ จับขวนสุดท้าย กระดกขึ้น ครับ ก็วิธีการของผมก็คือ เพื่อสะดวกนะครับก็เอาเสือกกล้วยมามัดกระตุกกระคุ <laughs> ห้อยไว้ครับ งามัน กิ่งมัน เก็บใส่เก็บใส่เต็มแล้วก็เอาลงไปเทนะครับ มื้อนี้เก็บแล้วบ่ดิเมดมือนี่ มาลุ่นซอยกันพี่น้องครับ เสียวไปส่งร้านค้าแล้วก็สิไปที่ส่วนที่เหลือก็เฮ็ดไวน์ลองเฮ็ดไวน์ไปแต่ซีมเบิ่ง ไวน์เมานะครับปีแรกมันดกนะครับเมา ปีต่อๆไปก็ ตัดแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ย ครับปีละเทื่อ ปีละครั้งปีละครั้งหมากเม่า เนี่ยเก็บซ้ำนี่เดี๋ยวก็สุก สุกเร็วมากบ่เก็บแล้วหล่นหมดนะครับพี่น้อง เก็บบ่ทันหล่นหมดเลยครับกาบขี้ดินอยู่ เด็ดเอาเด็ดเอา มันเปราะดีเปราะบาง เก็บง่าย วัน เก็บได้3คู่แล้วคู่ที่4กำลังใส่ เทใส่กะละมัง มาเด้อผู้ใดอยากกินส้ม วิตามินซีสูง หมากเม่า พื้นบ้านนะครับบ่แม่นบักเม่าใหญ่ หมากเม่ากลางๆ ปีนี้หน่วยใหญ่ ตรงดีอยู่ ปีก่อนๆมันเป็นหน่อยๆมันแบบต้นทันได้สมบูรณ์เนาะ ปีนี้ต้นเริ่มสมบูรณ์ได้น้ำได้อาหารได้ปุ๋ย เก็บไปจั่งซี้แหละครับ เมื่ออีกอาทิตย์หนึ่งเก็บบักมันสิเก็บบักเขียบ เขียบเต็มสวนเลย กำลังสิสุกกำลังสิได้เก็บบักเขียบนะครับ เก็บให้หมด ข้างล่างนี่ก็บ่น้อยเด้อนี่ <coughs> กู้หอยอันตอนอยู่แล้ว เอื้อมมาถึง <coughs> เก็บโอ้ให้หมดเลย ให้มันเหลือหน่อยที่สุดมันสิหล่นถิ่ม ใกล้จะเต็มแล้ว นะครับพี่น้อง มื้อแลงก็สุก สุกเร็ว เดี๋ยวลงไปยับบันไดเข้าไปอีกหน่อยนึง หลุดไปฝั่งนี้นะครับ เก็บมุงเขียวนี่ก่อน เดี๋ยวเราต้องย้ายคุกลับมาใกล้ๆเจ้าของ เดี๋ยวย้ายคุ ใกล้สิเตรียมเอาไปเท เอามาเทร่วมกันไว้ครับพี่น้อง โอ้ย คักแน่ เดี๋ยวสิเอาไปเก็บต่อนะครับ มื้อนี้กะขอนำเสนอเรื่องการเก็บหมากเม่านะครับ เพื่อส่งตลาด แล้วก็ที่เหลือก็เฮ็ดไวน์นำนะครับ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ ว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ โอ้ แซ่บหลาย